เรื่องของพม่านะครับการชุมนุมประท้วงในพม่า นะครับแล้วก็การชุมนุมประท้วงในสเปนหลักที่เห็นแล้วก็แตกต่างกันในเชิงงานสังเคราะห์คือพม่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดหรือกลุ่มคนใดสามารถไปดำเนินการกับมินอองไลน์ผู้นำคณะรัฐประหารในประเทศพม่าได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการ sanction อย่างที่ผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้ว ทหารพม่าโดน sanction มุจะ sanction ยังไงฮะโดนล็อกดาวน์โดนโอ้สารพัดมาตลอดระยะเวลา 5-60 ปี นะครับแล้วก็การแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆเข้าสู่พม่าเนี่ยทำให้พม่ามีปัญหาและเดือดร้อนมานานในคราวนี้เกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น ยิ่ง sanction เท่าไหร่คนที่จะได้รับผลกระทบก็คือประชาชนในประเทศพม่านั่นเอง สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เราไปเริ่มต้นที่ปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ ปรากฏการณ์ของสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้พม่าก็มีการชุมนุมประท้วงมีรายงานว่ามีคนชุมนุมเรือนแสน ต่อสู้กับเผด็จการ UN ก็เตือนอย่าคิดนะครับปราบปรามแรงจะบานปลายแล้วก็จะคุมไม่อยู่ ผู้คนหลายพันคนหลายแสนคนชุมนุมประท้วงนะเดินขบวนในประเทศพม่า ปฏิเสธคำอ้างของกองทัพที่ว่าประชาชนสนับสนุนการโค่นล้มรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งขององซานซูจี ขณะที่เจ้าที่ UN เตือนว่าหากมีการใช้กำลังนะครับจำนวนมาก นะครับตามที่เป็นข่าวก็อาจจะทำให้สถานการณ์ลุกลามจนไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการควบคุมได้ นะครับเรื่องราวของพม่านี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า มีการปราบปรามเริ่มมีการปราบปรามเกิดขึ้นในพม่า นะครับแล้วก็การปราบปราม ในพม่าคราวนี้นะครับสถานการณ์มีแนวโน้มนะครับจะรุนแรงขึ้น ตำรวจเริ่มเข้าสลายการชุมนุมในขณะที่กลุ่มแฮกเกอร์ถล่มเว็บไซต์ของรัฐบาลของพม่านะครับประท้วงการรัฐประหาร กลุ่มแฮกเกอร์นะครับโจมตีเว็บไซต์ของรัฐบาลพม่านะครับขณะที่สงครามไซเบอร์อุบัติขึ้น หลังจากทางการสั่งปิดเครือข่ายอินเทอร์เน็ตติดต่อกันนะครับเป็นเวลา 4 วันนะครับก็คือเป็น <coughs> การตอบโต้ นะครับของฝั่ง พม่าที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองและมีการตอบโต้กันเกิดขึ้น ในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าทรัมป์นะครับ แค้นหนักบีบริพับลิกันเทผู้นำวุฒิสภาขณะที่ตัวเองโดนเดโมแครตฟ้องสมรู้ร่วมคิด ปลุกปั่นม็อบนะฮะบุกแคปิตอล ทรัมป์เรียกร้องวุฒิสมาชิกรีพับลิกันเท แมคคอนเนลนะครับผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทน ราษฎรซึ่งเป็นสภาสูงนะครับอ้าง บุญคุณช่วยแมคคอนเนลให้ได้เข้าสภาในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด พร้อมขู่ใช้อิทธิพลที่มีล้นเหลือในพรรคเขี่ยสมาชิกที่ไม่เข้าข้างตัวเอง ขณะเดียวกันสมาชิกเดโมแครตยื่นฟ้องทรัมป์ และ จูเลนีนะครับทนายคู่ใจรวมถึงกลุ่มขวาจัดอีก2กลุ่ม ละเมิดกฎหมาย คูคลัชเคอแรนนะครับ แล้วก็ด้วยการสนับสนุนม็อบบุกสภาเมื่อต้นปีขัดขวางการรับรองชัยชนะของไบเดน นะครับในสหรัฐอเมริกาก็กำลังวุ่นนะครับ เล่นกันเองซัดกันเองฟ้องร้องกันเองประธานาธิบดีเก่าประธานาธิบดีใหม่กำลังเดินเกมอย่างหนักในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นนะครับปกคลุมสหรัฐอเมริกาทองคำก็ลง หุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่สถานการณ์ที่เรียกว่าทรงตัวนะครับราคาน้ำมันขยับขึ้นอีก1ดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังอุณหภูมิหนาวเหน็บในเท็กซัสนะครับส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิตใน รัฐผลิตน้ำมันดิบที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา นะครับวอลล์สตรีทปิดในกรอบแคบๆนักลงทุนถอนตัวออกจาก หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำแตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมที่จะมอบเงินนะครับจำนวน200ล้าน สนับสนุนองค์การอนามัยโลกนะครับหลังยกเลิกแผนการถอนตัว นะครับแอนโทนีบลินเคนนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามีแผนจะจ่ายเงินอีกกว่า200ล้าน แก่องค์การอนามัยโลกในช่วงสิ้นเดือนนี้นะฮะหลังกลับลำถอนตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เงินดังกล่าวเป็นเงิน จำนวนเดียวกับที่สหรัฐอเมริกาเคยสัญญาว่าจะมอบให้กับองค์กรสาธารณสุขนะครับโลกแห่งนี้ซึ่งพวกเขาเคยมีการบริจาคเป็นรายใหญ่ที่สุด นะครับ นอกจากนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนการเงินที่สำคัญให้แก่โครงการโควิด นะครับแผนนานาชาติสำหรับการแจกจ่ายโควิด -19 แก่บรรดาประเทศที่ยากจนด้วยฮะซึ่งรัฐก็กลับมากลับลำนะฮะก่อนหน้านี้จุกทรัมป์ก็ไม่เอาด้วย ในขณะที่ภัยธรรมชาติเกิดขึ้น มีคนเสียชีวิตแล้วถึง 21 คนเส้นพายุฤดูหนาวถล่มสหรัฐอเมริกาชาวเท็กซัสนะครับทนอากาศ สุดขั้วโดยไม่มี ไฟแล้วก็ไฟฟ้าใช้ นะครับชาวเท็กซัส นะครับต้องเผชิญกับอากาศหนาวสุด นะฮะโดยปราศจากเครื่องทำความเย็นเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันขณะที่พายุฤดูหนาวครั้งประวัติศาสตร์ทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงเป็นประวัติศาสตร์ฆ่าชีวิต ชาวบ้านแล้วอย่างน้อย 21 คนในสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อินโดนีเซียเริ่มขั้นที่2ฮะฉีดโครงการวัคซีนโควิด -19 มาอย่างเร็วปรูดเลย นะครับบรรดา เทรดเดอร์ในตลาดหลักทรัพย์เป็นคนกลุ่มชุดแรกๆนะครับที่ได้รับประโยชน์จากโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 หมู่ในขั้นที่ 2 ของอินโดนีเซีย ต่อต้านโควิด -19 นะครับซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วขณะที่รัฐบาลหาทางกอบกู้เศรษฐกิจ ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากโรคระบาดในครั้งนี้ นะครับเท็กซัส <coughs> ก็มีการเร่งทำการช่วยเหลือเต่าฮะ เต่าทะเลหลายพันตัวหนาวจนถูกหนาวแข็ง จนถูกซัดเกยเข้าทะเล นะครับลมหนาวเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่เท็กซัสนะฮะเกิดหนาวจัด กระทันหันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่มนุษย์เท่านั้นนะแต่ยังทำให้เต่าทะเลหลายพันตัว ถูกความเย็น จับ ถึงขั้วกระดูกอย่างไม่ทันตั้งตัว นะครับเต่าหลายพันตัวไม่ได้เตรียมตัวกับการลดลงของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มาเกยตื้นบริเวณเกาะ พาเดนะครับทาง ฝั่งทางตอนใต้ของเท็กซัสกลุ่มอาสาสมัครก็จับเต่าจำนวน 4,700 ตัว ไปศูนย์แห่งหนึ่งซึ่งพวกมันถูกใส่ในอ่าง และคอกก่อนที่จะถูกปล่อยนะครับธรรมชาติเมื่อน้ำอุ่นขึ้นแล้วฮะก็เป็นภาพที่ น่าประหลาดใจทีเดียวนะฮะจู่ๆก็หนาวจัดขึ้นมาในสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่มลพิษทางอากาศนะครับปรากฏว่าทำคนตายไปแล้ว 160,000 คนในเมืองใหญ่เมื่อปีที่แล้ว นะครับสภาวะมลพิษ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะก่อนวัยอันควร 160,000 คนในเมืองใหญ่ที่สุด 5 แห่งของโลกเมื่อปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้น บางพื้นที่เนื่องจากการล็อกดาวน์โควิด -19 กลุ่มที่สิ่งแวดล้อมนะครับมีการระบุไว้ นะครับซึ่งก็เป็นทำให้คนเสียชีวิตมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของ PM 2.5 นะครับในขณะที่ห้องของอพาร์ตเมนต์สุดหรูในฮ่องกงฮะจำนวนปรากฏว่าจำนวนราคาเนี่ยนะ 17,000 ล้าน ทุบสถิติแพงที่สุดในเอเชีย นะครับฮ่องกงกำลังอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งเลวร้ายที่สุดในหลายปีนะครับแต่ตลาดหลักทรัพย์หรูยังคงเฟื่องฟู หลังห้องอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งถูกขายในราคา 59 ล้าน <coughs> ดอลลาร์สหรัฐ นะครับหรือราว 1,760 ล้านบาทนะครับ สร้างสถิติห้องแพงที่สุดในเอเชียสำหรับอัตราการขายต่อตารางนิ้วนะครับขณะที่อพาร์ตเมนต์ที่แพงกว่านี้ในฮ่องกง เป็นเพนท์เฮาส์สุดหรู 3,378 ตารางฟุตหรือ 1,000 กับ 29 ตารางเมตร นะครับเป็นเขตที่พักอาศัยของคนรวยนะครับสร้างสถิติใหม่สำหรับ การขายนะฮะค่อนข้างจะแพงถึงแพงมากก็เป็นเงินถึง 1,760 ล้านบาทเลยทีเดียว นะครับใน สเปน ปรากฏว่านะครับเรื่องของสเปนนะก็เกิดแก๊สน้ำตากระสุนยางเกิดเหตุระเบิดปลิวว่อนจลาจล2คืนในสเปนประท้วงต่อต้านการจับแรปเปอร์ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ตำรวจยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางนะครับและระเบิดเสียงเข้าใส่การประท้วง2จุดนะครับซึ่ง <coughs> หลายพันคนในกรุงมาดริดและก็ บาร์เซโลนา นะครับชุมนุม2คืน ที่มีขึ้นหลังจากที่แรปเปอร์คนหนึ่งถูกจับข้อหาแต่งเพลงยกย่องพวกก่อการร้ายนะครับและดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ เบื้องต้นบริเวณจัตุรัส ปราซาเดลโซใจกลางเมืองหลวงเป็นไปอย่างสันตินะครับผู้คนตบมือพร้อมเพรียงกันและตะโกนว่าไม่เอาแล้วความรุนแรงจากตำรวจและปล่อย ปาโพ ฮาเซลนะครับแรปเปอร์ที่ถูกจับกุมที่ ในแคว้นกาตาลุญญา นะครับตำรวจพุ่งเข้า ชาร์จผู้ชุมนุมด้วยตะบองแล้วเกิดการปะทะเกิดขึ้นนะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในประเทศสเปน ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นนะครับว่าจากเรื่องของมาตรา 112 ใกล้ๆกับประเทศไทยดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ <coughs> นะครับ ในสเปน กำลังเป็นปัญหาทำให้เกิดการจลาจลเกิดขึ้นในประเทศสเปนจนมีการสลายการชุมนุมในพม่าก็เกิดการสลายการชุมนุมเกิดขึ้น นะครับแต่ผู้ชุมนุมก็มีปริมาณมากขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับกับรัฐบาลของทหารพม่าได้ UN ก็ได้แต่เตือน UN ก็ได้แต่ขู่นะครับสหรัฐอเมริกาก็ คว่ำบาตรแต่ก็ทำอะไรทหารพม่าไม่ได้ผู้ชุมนุมภายในประเทศเริ่มมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะพม่ากำลังมีปัญหาเพราะว่ามินออนไลน์วางกลยุทธ์ทางการเมืองไม่ครบจึงเกิดการต่อต้านแบบนี้เกิดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ยังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับ สหรัฐอเมริกากลับมาเข้าร่วม นะครับกับองค์การอนามัยโลกด้วยการจะสนับสนุนเงินก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แสดงความไม่พอใจต่อต้านองค์การอนามัยโลก นะครับเรื่องของที่มาของโควิด -19 คราวนี้เดโมแครตนะครับก็หันกลับมาสนับสนุนองค์การอนามัยโลกฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะหุ้นส่วนคอยดูฮะเรื่องของ อนามัยโลกเนี่ยนะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 เรื่องการแพร่ระบาดโควิด -19 มันจะย้อนสะท้อนกลับไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะหลักที่ทรัมป์ทำมาโดยตลอดฮะ หลักที่เรียกว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนตอนนี้สหรัฐอเมริกาในเชิงงานวิเคราะห์ก็กำลังวุ่นมีการฟ้องร้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกันเองมีการเอาคืนกัน ในกลุ่มของ Republican ที่ต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องของโควิด -19 เราคงเห็นชัดขึ้นนะครับองค์การอนามัยโลกยืนยันว่าโควิด -19 นั้นไม่ได้เกิดจากในห้องทดลองในประเทศจีนที่อู่ฮั่นแต่อย่างใด นะครับและยืนยันว่ามีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นจริง ซึ่งมีองค์การอนามัยโลกเข้าทำการสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังฮะที่บริเวณจีนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสก่อนหน้านี้มีการพบเชื้อ นะครับก่อนที่จะมีการระบาดที่อู่ฮั่นในฝรั่งเศสและในสหรัฐอเมริกาทุกอย่างเริ่มชัดขึ้นนะฮะตอนนี้เดโมแครตหันไปสนับสนุน ทางองค์การอนามัยโลกทุกอย่างจะเริ่มกระจ่างขึ้นนะฮะทรัมป์ผมว่าหนักงานนี้ไม่ใช่ธรรมดา นะครับทรัมป์คงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ซึ่งไปไปมามาประเทศที่ขายได้ดีที่สุดก็คือสหรัฐอเมริการองลงมาคืออังกฤษ นะครับในเรื่องของพม่านะครับการชุมนุมประท้วงในพม่า นะครับแล้วก็การชุมนุมประท้วงในสเปนหลักที่เห็นและก็แตกต่างกันในเชิงงานสังเคราะห์คือพม่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดหรือกลุ่มคนใดสามารถไปดำเนินการกับมินอองไลน์ผู้นำคณะรัฐประหารในประเทศพม่าได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการ sanction อย่างที่ผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้ว ทหารพม่าโดน sanction ไม่รู้จะ sanction ยังไงฮะโดนล็อกดาวน์โดนโอ้สารพัดมาตลอดระยะเวลา 5-60 ปี นะครับแล้วก็การแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆเข้าสู่พม่าเนี่ยทำให้พม่ามีปัญหาและเดือดร้อนมานานในคราวนี้เกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น ยิ่ง sanction เท่าไหร่คนที่จะได้รับผลกระทบก็คือประชาชนในประเทศพม่านั่นเอง นะครับส่วนเรื่องของสเปน นะครับเรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในประเทศสเปนตอนนี้ก็มีการจับกุมดำเนินคดีก็เกิดการประท้วงต่อต้านไม่ต่างอะไรจากประเทศไทย นะครับไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยในก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็มีการจับกุม ผู้ดูหมิ่นประธานาธิบดีอาฆาตมาตร้ายประธานาธิบดีนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย สเปนหนักกว่าไทยนะฮะ ถึงขั้นประกาศแบ่งแยกประเทศแบ่งแยกรัฐกาตาลุญญากลุ่มที่ประกาศแบ่งแยกเป็นคณะเทศมนตรีเดิมฮะสุดท้าย ถูกแจ้งความดำเนินคดีหลบหนีออกนอกประเทศทีมงานทั้งหมดที่อยู่ในประเทศถูกจับกุมดำเนินคดีทั้งหมดฮะ ในแคว้นกาตาลุญญาเนี่ยก็เป็นแคว้นที่จะประกาศเอกราช จะแยกตัวออกจากประเทศสเปนสเปนปกครองในระบอบราชาธิปไตย แต่ปรากฏว่าดูท่าแล้วม็อบอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับโดยภาพรวมฮะการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือประมุขของรัฐที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นสเปนไม่ว่า จะเป็นสหรัฐอเมริกาดูแล้วนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นในบรรทัดฐานตามข้อกฎหมายเดียวกันฮะดูหมิ่น ประมุขของรัฐนั่นหมายความว่าก็จะมีความผิดตามกฎหมายฮะไม่ต้องว่าประเทศอื่นไม่มีนะประเทศอื่นก็มีนะประเทศไทยมีประเทศอื่นก็มีเพราะก็ใช้กฎหมายเดียวกันนะใช้หลักทั้ง common law และ civil law มารวมกันก็คือสิ่งที่รัฐกำหนด แล้วก็ที่สำคัญก็คือพฤติกรรมของคนแต่ละประเทศแล้วแต่โทษนะครับว่าจะใช้โทษหนักโทษเบาอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของคนภายในประเทศนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้า วันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย